ร้องไม่เหมือนโดนแป้งแน่ๆผู้หญิงผู้ชายนี่
เป็นผู้หญิงยุคใหม่มียืนฉี่ได้
อยากรู้ ฮ่า ชื่นชอบอาจารย์ไข่เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ไข่ไงไข่ไงฮะหนูเลยชอบ
ครับอ๋อ
ว่าแล้วว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
ตื่นเต้นด้วยใช่ไหมโอ
ค่ะ ได้มาเจ้อเอ่อต้องบอกว่าสองพิธีกรที่ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียค่ะ
ใคร โอ้โห พูดอย่างนี้แต่แรกก็ไม่ว่าอะไรแล้ว
ร้อยมุกพันห้าห้า
ผมอยากจะแหลกอย่างนี้ครับ
พอคนใต้มาพูดใต้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
พอไหนๆแล้ว
คุณเป็นคนใต้เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
ไหนๆแล้วนี่ก็จังหวัดกระบี่มากับคนนครศรีธรรมราช
คุณนคร
ผมก็อยากจะแหลงตายเลยเพราะว่าจะได้รู้เรื่องไม่งั้นจะแหลงธรรมดาแต่ฟังไม่รู้เรื่องนะ
พูดดีๆลุงเขานั่งดูอยู่ นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ โอเค
ก็ทั้งสองจังหวัดนี้นะฮะถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่ทั้งสองจังหวัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำเต็มที่เหมือนที่มีสุภาษิตเอาไว้ว่า
ครับ ได้
เอาเลย
กระบี่อยู่ไม่ไกลจากพังงากระบี่อยู่ไม่ไกลจากพังงานะครับ
เอาเลย เล่นไปแล้วอ่ะ
ฮะ
เล่นไปแล้วกระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจอ่ะ
ไม่ใช่กระบี่ ใกล้พังงา
ก็เล่นอีกนิดนึงเป็นไรอะพี่คนอุดรพี่จะทำไมนะ เพราะฉะนั้นสองจังหวัดนี้เอาใจช่วยให้ทำเต็มที่เลย
ชอบมากครับ
สัญญาคุณากรนี่ร้องเพลงของพี่สีเผือกได้
ไปไปไป ไม่ใช่คนด่านเกวียน อาจารย์ไข่ครับ
นี่ไงสมจิตเนี่ยเออ
สมจิตบอกพี่สีเผือก
ต้องลงบ่อจระเข้ด้วย
ลงบ่อจระเข้ไม่มีจระเข้เลยครับเมียผมกินจระเข้ไปหมด
นี่ไง หมดแล้วฮะ
ขณะนี้นะครับ <laughs> อาจารย์มีคนสมัครเข้ามาเยอะแยะอยู่เลยนะ
วันฮะ
ขอบคุณ
อ่
ยังไม่หมดเลยครับอา
มาก
า
จารย์
ขอบคุณมากครับ
ไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
หนูจ๋าสารสีวัฒนทองไปทางนู้นนะคะคนละที่กันค่ะ
เปล่าค่ะเขาติดต่อหนูมาซ้อนทำกับข้าวค่ะจากยิ่งศักดิ์ค่ะ
คนละ จะบ้าจะได้ใจคนละคนละห้องส่งค่ะคนละห้องนู้นแล้ว
กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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  ไหนๆมาแล้วก็ร้องซะหน่อย
ค่ะ
นะร้องไม่เหมือนโดนแป้งแน่ๆผู้หญิงผู้ชายนี่
เป็นผู้หญิงยุคใหม่มียืนฉี่ได้
อยากรู้ ฮ่า น้องเอน้องเอชื่อชื่อชื่ออะไรวิษณุ
ค่ะ วิษณุนาคผงค่ะ
มีชื่อที่เพื่อนๆเรียกไหมคะ
แพนเค้กแพนเค้ก
หรือแพนเค้กนะครับมา
สมัยตอนอยู่ประถมนะคะ
ไอ้ยา
ค่ะไม่น่าชื่อแพนเค้กน่าชื่อซาลาเปานะครับ ไปชื่นชอบอาจารย์ไข่เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ไข่ไงฮะหนูเลยชอบ
ครับอ๋อ
ว่าแล้วว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
ชอบ
ชอบเพราะชื่อ
ชอบเสียง
ชอบเสียง
เสียงแกเป็นอมตะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์
ชอบเสียง ชอบเสียงเพราะเป็นอาจารย์ไข่หมายความว่าเพราะเขาคืออาจารย์ไข่อ่าเสียงอาจารย์ไข่นะถ้าเสียงอาจารย์ไข่ร้องอย่างนี้นะบอกเงาเสียงนะ
นะคลาสสิก
รูปลักษณ์มัน แต่ทางด้านนี้ก็
นึกภาพไม่ออกอ่ะผมรอเซอร์ไพรส์คุณเอเนี่ย
ลมเพลม ยังไงเนี่ยภาพโอเคนะเพลงร้อนใช่ไหมเนี่ย
ร้อน
ร้อนใช่ไหมเออหรือตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วยค่ะ
ตื่นเต้นด้วยใช่ไหมโอ
ได้มาเจ้อเอ่อต้องบอกว่าสองพิธีกรที่ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียค่ะ
ใคร โอ้โห พูดอย่างนี้แต่แรกก็ไม่ว่าอะไรแล้ว ทำพิธีกรมาจะสามสิบปีเพิ่งมีไอ้นี่ชมคนแรก
พี่เชื่อ
ตาจะไหล
พี่เชื่อเขาเหรอ
ดู ดูอาจจะเคยได้รางวัลมาเยอะแต่พี่พูดแค่นี้ถามเชื่อไหมเชื่อเชื่อเชื่อสิ พี่เป็นคนเชื่อคนง่ายหมายถึงพี่กับพี่ดูใช่ไหม
เปล่าค่ะดูเคยเห็นเอ่อเจ้า
อ้าวอี
ไปต้มมา
ทำไมเรารับผม
ร้อยมุกพันห้าห้า